ท้อ คิดอยากจะตายชีวิตแบบพังหมดเลยงานก็ทำไม่ได้ตอนนั้นมีแฟนแฟนก็ทิ้งทำอะไรไม่ได้เลย มองไม่เห็น เขาบอกกระจกตามันเสื่อมมันโค้งผิดรูป ที่มาบวชตอนนี้เพื่อตั้งใจอุทิศส่วนกุศล ให้เจ้าของตาที่บริจาคให้มันก็ดีขึ้นชัดขึ้น เหมือนได้ชีวิตใหม่กลับคืนมาหลังจากนี้หลวงพี่ก็ตั้งใจจะ บริจาคอวัยวะ ทุกส่วนของร่างกายที่มันใช้ได้ส่งต่อให้ผู้ป่วยเขาหลวงพี่เคยเป็นผู้รับก็มันก็ รู้ว่า รับแล้วมันเป็นยังไงเจอกับตัวเองมาแล้วก็อยากให้ผู้ที่เขาป่วยท้อแท้ได้รับมั่งเพราะว่าเดี๋ยวนี้คนบริจาคมันน้อยส่วนมากคนก็คิดว่าบริจาคไว้กลัวชาติหน้าเกิดมาจะมีไม่ครบ32มั่งอะไรมั่งก็ จะได้เกิดหรือเปล่ายังไม่รู้เลยครับ ก็อยากให้มาบริจาคกันเยอะเพื่อต่อลมหายใจ ต่อชีวิตผู้ที่ป่วย
ตอนนี้ซาร่าอยู่ที่ศูนย์ดวงตาสภากาชาดไทยค่ะ ที่นี่จะมีหน้าที่ในการรวบรวมและจัดเก็บดวงตาจากผู้บริจาคที่เสียชีวิตไปแล้ว เพื่อมอบให้กับจักษุแพทย์ในการนำไปใช้รักษาผู้ป่วยต่อไปนั่นเองค่ะ
ค่ะศูนย์ดวงตาสภากาชาดไทยเนี่ยนะคะก็ก่อตั้งมา 55 ปีแล้ว แล้วเราก็ยังมีหน้าที่หลักๆเลยเนี่ยนะคะก็คือการจัดหาดวงตาบริจาค แล้วหลังจากนั้นเมื่อผู้บริจาคเสียชีวิตเนี่ยเราก็ทำหน้าที่จัดเก็บดวงตา เราก็จะแจกจ่ายกระจกตาที่เราตัดแยกแล้วเนี่ยไปให้กับจักษุแพทย์ทั่วประเทศ เพื่อที่จะนำไปใช้ปลูกถ่ายให้กับผู้ป่วย แล้วในการที่เราทำงานต่างๆ เหล่านี้เนี่ยนะคะ ถ้าก็เลยจะทำให้ยั่งยืนต่อเนื่องได้เนี่ยเราก็จำเป็นที่จะต้องมีค่าใช้จ่ายต่างๆ เพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้เงินบริจาคส่วนหนึ่งเพื่อที่จะนำมา ทำให้กิจการของศูนย์เนี่ยดำเนินไปได้ต่อเนื่องสำหรับโครงการ Let Them See Love เนี่ยนะคะคือนอกจากว่าจะช่วยประชาสัมพันธ์ที่ศูนย์ดวงตาแล้วเนี่ยก็ยังช่วยในการสมทบทุน หาเงินบริจาคเข้ามาในศูนย์ดวงตาเพื่อที่จะทำให้เราสามารถนำไปใช้ในประโยชน์ต่างๆ ได้นะคะ อย่างเช่น โครงการฝึกอบรมแก่บุคลากรทางการแพทย์ แล้วก็ซื้อเครื่องมือแพทย์ เพราะฉะนั้นในโอกาสนี้เจ๊ก็อยากจะขอให้ท่านก็ร่วมกันบริจาคดวงตานะคะเพื่อที่จะทำให้คนเนี่ยได้กลับมาใช้ชีวิตปกติอีกครั้งหนึ่งและนอกจากนั้นท่านก็ยังสามารถที่สนับสนุนศูนย์ดวงตา สามารถจะบริจาคสมทบทุนนะคะเพื่อที่จะมาช่วยในกิจการต่างๆ ให้ดำเนินไปได้ด้วยดี
ทุกคนสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการมอบโอกาสแห่งการมองเห็นให้กับผู้ป่วยได้ ด้วยการลงชื่อเป็นผู้บริจาคดวงตา หรือร่วมกันบริจาคเงินเพื่อสนับสนุนภารกิจต่างๆ ที่จะเกิดขึ้น มาร่วมมอบชีวิตใหม่ด้วยพลังการให้ในมือคุณค่ะ
สนับสนุนรายการโดย เครือเจริญโภคภัณฑ์ มุ่งมั่นเพื่อทุกชีวิตยั่งยืน